สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง there is, there are มาดูความหมายของ there is และ there are กันก่อนเลยค่ะ There is และ there are นะคะ แปลว่ามี ใช้ในการบอกจำนวนของคำนามเอกพจน์ คำนามพหูพจน์ และคำนามนับไม่ได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า there is ใช้ยังไง There is นะคะ จะใช้กับคำนามเอกพจน์ที่มีเพียงแค่หนึ่งและคำนามนับไม่ได้ค่ะ คำนามคืออะไร คำนามก็คือ คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ การใช้กับคำนามเอกพจน์นะคะ เราจะใช้ a และ an ในการบอกจำนวนว่ามีเพียงแค่หนึ่งค่ะ ใช้ a นำหน้าคำนามนะคะ หรือจะเป็น an ก็ได้ มีวิธีใช้ดังนี้ค่ะ การใช้ a จะใช้ขึ้นต้นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะค่ะ เช่น a cat มีความหมายว่าแมวหนึ่งตัว นักเรียนสังเกตที่คำว่า cat นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว c เป็นเสียงพยัญชนะ เราจะใช้ a ในการบอกจำนวนว่ามีเพียงแค่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น an เราจะใช้ an ตัวนี้ในการขึ้นต้นคำนามที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงสระหรือขึ้นต้นด้วยสระค่ะ สระมีอะไรบ้างนะคะ A E I O U ตัวอย่างคำศัพท์นะคะ เช่นคำว่า apple สังเกตไหมคะว่า apple ขึ้นต้นด้วยตัว A A เป็นสระหรือเสียงสระนั่นเองค่ะ เราจะใช้ an นำหน้า ก็จะได้คำศัพท์ว่า an apple มีความหมายว่าแอปเปิลหนึ่งผลนั่นเองค่ะ พอเข้าใจบ้างหรือยังคะว่าคำนามเอกพจน์ใช้ยังไง ต่อไปนะคะคำนามนับไม่ได้ ยังจำกันได้ไหมคะว่าคำนามนับไม่ได้มีความหมายว่าอย่างไร คำนามนับไม่ได้ก็คือคำนามที่เป็นของเหลว หรือสิ่งของที่เป็นชิ้นเล็กๆที่มีจำนวนมากที่ไม่สามารถนับได้นะคะ นี่เรียกว่าคำนามนับไม่ได้ มาดูตัวอย่างนะคะในการใช้ there is และก็ there are กับคำนามเอกพจน์และคำนามที่นับไม่ได้และประโยคปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ There is an apple on the table เห็นไหมคะคำนามคือคำว่า apple ใช้ an นำหน้า เพราะคำว่า apple ขึ้นต้นด้วยตัว a a เป็นเสียงสระนะคะ ประโยคนี้แปลว่า มีแอปเปิลหนึ่งผลอยู่บนโต๊ะ ประโยคที่สองนะคะ There is some milk in the glass. คำนามคือคำว่าอะไรคะ คำนามคือคำว่า milk เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ประโยคนี้แปลว่า มีนมอยู่ในแก้วค่ะ ประโยคต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธ จะต้องใช้อะไรคะ ยังจำได้ไหมคะนักเรียน ประโยคปฏิเสธ มีการใส่ not หลัง there is นะคะ There is not any milk in the glass. ไม่มีนมอยู่ในแก้ว จบไปแล้วค่ะสำหรับการใช้ there is ตัวต่อไปเป็นการใช้ there are นะคะ การใช้ there are นะคะ เราจะใช้กับคำนามพหูพจน์ หมายความว่าคำนามนั้นจะต้องมีมากกว่าหนึ่งนะคะ คำนามพหูพจน์คืออะไรคะ คือการเติม s นะคะ คือการเติม s ที่คำนาม ทำให้รู้ว่าคำนามสิ่งนั้นมีมากกว่าหนึ่ง ตัวอย่างนะคะ There are some apples in the basket. มีแอปเปิลหลายผลอยู่ในตะกร้า ประโยคที่ 2 เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ใส่ not เหมือนเดิมค่ะ ใส่ not หลัง there are จะได้ตัวอย่างประโยคนะคะ There are not any apples in the basket. ไม่มีแอปเปิลอยู่ในตะกร้า นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะว่า there is there are ใช้ยังไง ลองมาดูตัวอย่างของประโยคและฝึกเติมไปด้วยกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ มาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ There is ใช้กับคำนามเอกพจน์ และคำนามนับไม่ได้ ต่อไปค่ะ There are ใช้กับคำนามพหูพจน์ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ Dot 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 some milk in the glass. นักเรียนจะต้องมองหาคำนามให้เจอนะคะ คำนามในข้อนี้คือคำว่า milk ที่แปลว่า นม นับได้ไหมคะคำนามข้อนี้ คำนามข้อนี้เป็นคำนามที่นับไม่ได้ นักเรียนจะเลือกใช้ there is หรือ there are ดีคะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนต้องเลือก there is ข้อที่ 2 ค่ะ dot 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 some pizza in the box นักเรียนต้องหาคำนามให้เจอก่อนนะคะ คำนามของข้อนี้คือคำว่า pizza พิซซ่าเป็นคำนามนับได้ไหมคะ พิซซ่าเป็นคำนามนับไม่ได้ นักเรียนจะเลือกอะไรระหว่าง there is และ there are คะ ข้อนี้นักเรียนต้องตอบ there is ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ dot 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 7 days in a week คำนามข้อนี้คือคำว่า days ที่แปลว่าวัน เห็นไหมคะ มีการเติม s แล้วก็มีคำว่า seven ที่แปลว่า 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคำนามนับได้ค่ะ นักเรียนต้องเติม there are ข้อที่ 4 ค่ะ dot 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 a bird in the tree หาคำนามเหมือนเดิมค่ะ คำนามคือคำว่า a bird ที่แปลว่า นกหนึ่งตัว นกหนึ่งตัวเรานับได้ไหมคะ นับได้ค่ะ และเป็นคำนามเอกพจน์ เราใช้ there is ข้อที่ 5 ค่ะ dot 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 many books on the table ข้อนี้คำนามคือคำว่า books นะคะ คำนามคือคำว่า books นะคะ แปลว่าหนังสือเติม s นั่นหมายความว่ามีมากกว่าหนึ่ง คำว่า many แปลว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ there are ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ข้อที่ 6 dot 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 two cats on the roof หาคำนามเหมือนเดิมค่ะ คำนามคือคำว่า cat เติม s two ที่แปลว่า 2 มีความหมายว่า แมวสองตัว ข้อนี้เป็นคำนามพหูพจน์ค่ะ ต้องเลือกใช้ there are จบไปแล้วนะคะกับตัวอย่าง 6 ข้อ เรามาดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนเติม there is หรือ there are ในประโยคให้ถูกต้องค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ There is ใช้กับคำนามเอกพจน์นะคะ และคำนามนับไม่ได้ค่ะ ส่วน there are นะคะ ใช้กับคำนามพหูพจน์ค่ะ วันนี้ประโยคที่เราจะใช้จะมีด้วยกัน 2 ประโยคนะคะ คือประโยคบอกเล่าค่ะ และประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคบอกเล่านะคะ There is ประโยคปฏิเสธนะคะ There is not ต่อมานะคะ There are และ There are not มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 บอกว่า dot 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 some apples in the basket เนื้อหานะคะบอกว่ามีแอปเปิลอยู่ในตะกร้า นักเรียนจะต้องดูโจทย์และดูรูปภาพประกอบกันนะคะ อันดับแรกที่ต้องทำคือหาคำนามของประโยคให้เจอค่ะ คำนามของข้อนี้นะคะ คือคำว่า apples นักเรียนสังเกตที่คำนามค่ะ มีการเติม s หมายความว่ามีแอปเปิลหลายผล เพราะฉะนั้นคำนามข้อนี้อยู่ในหมวดของรูปพหูพจน์ค่ะ มาดูค่ะ เนื้อหาบอกว่ามีแอปเปิลอยู่ในตะกร้า ดูรูปภาพค่ะ สอดคล้องกับโจทย์ไหมคะ ถ้าสอดคล้องกันแบบนี้ไปในทิศทางเดียวกัน หมายความว่าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลือกใช้ there are เพราะว่า apple เป็นคำนามพหูพจน์ค่ะ มาดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ Dot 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 any bread in the bag นะคะ bread ที่แปลว่า ขนมปัง พอจะเดาได้ไหมคะว่าขนมปังเนี่ยเป็นคำนามเอกพจน์ คำนามนับไม่ได้ หรือว่าคำนามพหูพจน์ ขนมปังเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ เนื้อหานะคะบอกว่ามีขนมปังอยู่ในถุง นักเรียนมาดูรูปภาพค่ะ รูปภาพคือรูปนี้ค่ะ มีขนมปังอยู่ในถุงไหมคะ ไม่มีขนมปังอยู่ในถุง แสดงว่าเป็นประโยคอะไรคะ เป็นประโยคปฏิเสธ จะเหลือให้นักเรียนเลือกนะคะ ก็คือ there is not กับ there are not นักเรียนจะเลือกอะไร นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาที่คำนามค่ะ เห็นไหมคะ ครูเขียนว่าคำนามเป็นคำนามนับไม่ได้ นับไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องของ there is แล้วเขียนในรูปประโยคปฏิเสธ ก็จะต้องตอบว่า there is not ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ dot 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 some candies in the bowl นะคะ บอกว่ามีลูกอมอยู่ในขวดโหลนะคะ คำนามคือคำว่า candies เห็นไหมคะว่าคำนี้มีการเติม s หมายความว่าเป็นคำนามพหูพจน์ พอที่จะเดาออกหรือยังคะว่าคำนามพหูพจน์ต้องเป็น there is หรือ there are ดูรูปภาพกันค่ะ รูปนี้นะคะ ในขวดโหลมีลูกอมไหมคะ มีลูกอมก็ต้องเป็นประโยคบอกเล่า เพราะสิ่งที่โจทย์บอกกับรูปภาพเหมือนกันนั่นเองนะคะ เป็นประโยคบอกเล่า เห็นไหมคะ เป็นรูปพหูพจน์ ก็ต้องเป็น there are แบบฝึกหัดที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ นักเรียนจะต้องฝึกเขียนประโยคนะคะ โดยใช้ there is there is not there are there are not There is นะคะ ใช้กับคำนามเอกพจน์ แล้วก็คำนามนับไม่ได้ค่ะ ส่วน there are นะคะ ใช้กับคำนามพหูพจน์ค่ะ และยังมีเรื่องของการใช้ some และ any ค่ะ some ใช้กับประโยคบอกเล่าค่ะ ส่วน any นะคะ ใช้กับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธค่ะ นักเรียนจะต้องดูรูปภาพนะคะ และก็ฝึกเขียนประโยคตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ โจทย์จะกำหนดคำศัพท์ให้แต่ละข้อนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์กำหนดคำศัพท์คำว่า milk คำนี้นะคะ นักเรียนมาดูในรูปภาพค่ะ นักเรียนเจอรูปภาพ milk ไหมคะ ที่แปลว่า นม นี่ค่ะ milk อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ โจทย์กับรูปภาพตรงกัน เราจะต้องเขียนเป็นประโยคบอกเล่านะคะ นักเรียนมาดูค่ะ milk จัดอยู่ในหมวดของคำนามประเภทไหนคะ คำนามเอกพจน์ คำนามนับไม่ได้ หรือว่าคำนามพหูพจน์คะ milk จัดอยู่ในหมวดของคำนามนับไม่ได้ เราใช้ there is ค่ะ ข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่า เพราะว่าโจทย์กำหนด milk มา ในรูปภาพก็มี milk ตรงกัน นั่นคือประโยคบอกเล่า เราเลือก some ได้เลยนะคะ There is some milk in the shop เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 1 ข้อ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์กำหนดคำว่า candy นี่นะคะ candy ก็คือลูกอม มาดูรูปภาพค่ะ ว่าเจอลูกอมหรือเปล่า นี่ค่ะ ลูกอมอยู่ตรงนี้นะคะ รูปภาพกับคำศัพท์ที่โจทย์กำหนดให้ตรงกัน หมายความว่าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ มาดูค่ะว่าลูกอม เติม s นะคะ มีมากกว่า 1 ก็คือคำนามพหูพจน์ แล้วในรูปภาพล่ะคะ มีมากกว่า 1 หรือเปล่า ถูกต้องค่ะ ในรูปภาพมีมากกว่า 1 เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ there are นั่นเองค่ะ เราจะเลือก some หรือ any ดีคะ เราต้องเลือก some ค่ะ เพราะเป็นประโยคบอกเล่า There are some candies in the shop เสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะคะ แบบฝึกหัดที่เหลือให้นักเรียนฝึกฝนทำด้วยตนเองนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนเปิดดูคลิปวิดีโอซ้ำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ